ราตรีนี้คุณพร้อมที่จะฟังเสียงกระซิบจากความมืดมิดแล้วหรือยัง ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่ซอยตันแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งความตายหยั่งรากลึก นานมาแล้วมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับซอยเล็กๆ ที่อยู่สุดถนน ซอยที่ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปหลังตะวันตกดิน เล่ากันว่าถ้าคุณพลัดหลงเข้าไปในซอยนั้น คุณจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่เรียกชื่อคุณซ้ำๆ เสียงที่มาจากความว่างเปล่า คืนหนึ่ง มีนักเลงหัวไม้คนหนึ่งไม่เชื่อ เขาเดินเข้าไปในซอยนั้น ท้าทายสิ่งลี้ลับ ทุกย่างก้าว ความเย็นยะเยือกกัดกินผิวหนัง และเสียงกระซิบก็เริ่มขึ้น แผ่วเบา เหมือนลมหายใจ แต่ชัดเจน มันเรียกชื่อเขา ชื่อที่ไม่มีใครรู้นอกจากตัวเขาเอง เขาเริ่มวิ่ง วิ่งสุดชีวิต แต่ซอยนั้นยาวเกินไป ยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เขาหยุด หอบหายใจ และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู เรารู้ความลับของคุณ น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาทรุดลง สติแตก รุ่งเช้าพบศพเขาในสภาพที่น่าสยดสยอง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว ดวงตาเบิกโพลง เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คุณได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงกระซิบที่เรียกชื่อคุณ อย่าหันไปมอง เพราะบางทีสิ่งที่อยู่ข้างหลังคุณอาจจะไม่ใช่เงาของคุณเอง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป ถ้าคุณยังอยากฟัง และถ้าคุณยังมีชีวิตรอด